มาต่อราวตากผ้าใหม่กันครับทุกคน อันเก่าสนิมเขอะแล้วว่า ดูสิสั่งมาตัวเท่าผมเลยเนี่ย มามามาแกะดู เป็นเหล็กสีดำสวยมากเลยครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
ว่าแต่มีแค่เหล็กสีอันนี้หรอ ไม่ใช่หรอกไม่ อันนี้แปะไว้ก่อน นี่ไง มันยังมีอีกเยอะแยะเลยทุกคนรู้สึกถึงเขาลางความต่อยาก
คน
และที่เหลืออยู่ด้านในก็จะเป็นอุปกรณ์เชื่อมนะจ๊ะ กล่องไม่ใช้แล้วทิ้งไป
เออ
เดี๋ยวนะ คู่มือไม่มีหรอ ไม่เป็นไร เพราะว่าที่กล่องมันมีตัวต้นแบบอันนี้อยู่ ขอยึดตามนี้เลยแล้วกันนะทุกคนไอ้แล้วก็ไม่เคยต่อ ก็ดูจากรูปอันนี้ก็คงจะเป็นฐานแหละ ก็ลองหยิบเหล็กขึ้นมาต่อต่อแง่ๆดู เออ ก็น่าจะใช่เนี่ย มันมีสองรูเหมือนกับเหล็กเลยแล้วรูมันพอดีเลยนะหลังจากที่ผมนั่งงงงงงนั่งจ้องกล่องเหล็กตรงหน้าอยู่นานแสนนานก็ผมก็ได้ไปเจอไอ้นี่ในกล่องครับทุกคนมันก็คือคู่มือนั่นเอง เออ แล้วทำไมเมื่อกี้หาไม่เจอวะถึงจะเป็นภาษาจีนเราก็ไม่ใช่อ่านออกแต่เราดูแต่รูปอยู่แล้ว มาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยครับทุกคนนั่นก็คือการต่อฐานและดูวันนี้ที่ออกมาต่อก็ลมดีเหลือเกินคู่มือก็สนมาก ไปตามลมตลอดดูตามคู่มือมาอันนี้น่าจะเป็นจุกเอาไว้ปิดอุดรูเหล็กที่จะใช้เป็นฐานโอ้โหแล้วจุกมันก็แข็งเหลือเกินเอามือทุบก็ไม่เข้าเอาเหล็กทุบก็ยังไม่เข้าเราก็กลัวเหล็กมันจะยุบแข็งจนมาดูอีกรอบแล้วเนี่ยว่าตกลงมันถูกไหมเออมันก็ถูกนี่เนาะถ้างั้นสงสัยต้องใช้แรงเฮือกสุดท้ายอย่าอ่าทุกคนได้แล้วครับเนียนๆแบบนี้เลย แล้วก็ปิดจุกอีกฝั่งด้วยครับพอทำครบทั้งหมดสองอันแล้วก็วางทิ้งไว้ก่อนเลย แล้วก็ไปต่อที่ขั้นต่อไปกันเลยไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หมุนฐานรองเข้าไปนะครับชอบมาขั้นตอนนี้ง่ายสุดๆหมุนมันมือฟินมากใหญ่ขั้นตอนอื่นมันง่ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งอันครับว่าแต่คู่มือผมนี่มันซนจังเลยอะมันหนีไปเที่ยวหน้าบ้านอีกแล้วเนี่ยได้ถ้างั้นต้องเจอนี่บาทาประทับคู่มือคราวนี้แหละแกก็หนีไปไหนไม่ได้แล้ว แล้วก็ต่ออีกอันนึงมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนขั้นต่อไปก็จะเป็นการเอาเหล็กยาวมาต่อเข้ากับฐานตอนแรกก็สงสัยว่าจะเอาน็อตเสียบเข้ารูเหล็กแต่เมื่อกี้เห็นไหมมันจะมีรูเอาให้น็อตพอ confirm size เหล็กเรียบร้อยเราก็ทำการเทียบเลยเทียบแล้วใช่แล้วก็เอาน็อตเสียบลงไปเลยครับทุกคน จากนั้นก็บรรจงเอาเหล็กม้วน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 เข้าไปกับน็อตให้เรียบร้อยเออคือรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแน่นว่ะปกติของประกอบพวกนี้มันจะต้องมีนี่ไขควงอันจิ๋วแล้วก็ควงไปเลยให้สมชื่อ ก็เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมดสองอันก็จะได้ออกมาเป็นสองง่ามแบบนี้เลย แล้วก็จัดการหมุนอีกด้านต่อเลยและด้วยความที่มันตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่มันหล่นหลายรอบมากผมรำคาญในตรงนี้แหละพอทำเสร็จแล้วก็จะได้ฐานสวยๆแบบนี้ออกมาเลยครับทุกคนไปไปต่อขั้นต่อไปว่าแต่มันใช้ชิ้นไหนอะเนี่ยไปค้นมาละเนี่ยแหละชิ้นนี้เลยครับทุกคนหลังจากเอาตัวเหล็กมาเทียบรูเรียบร้อยแล้วก็เอาน็อตเสียบขึ้นมาเลยพอเสียบเหล็กกับน็อตเสร็จเรียบร้อยก็เอาไอ้ชิ้นส่วนที่หน้าตาเหมือนเฮลิคอปเตอร์ไปติดพอทำทั้งสองข้างเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยไปขั้นตอนต่อไป ก่อนอื่นก็เทียบความยาวเหล็กก่อนเลยนะครับทุกคนจากนั้นก็เริ่มขั้นตอนโดยการเอาน็อตเสียบเข้ามาจากเหล็กด้านนอกจากนั้นก็ม้วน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 เหล็กเสียบเข้าไปเลยเออผมว่าผมไขแน่นไปทุกคนเหล็กมันบีบเข้ามาแล้วเนี่ยปล่อยน้องไว้อย่างนั้นก่อนแล้วมาทำอีกด้านหนึ่งครับ ราวตากหนึ่งชั้นเสร็จเรียบร้อย
อ่ะอย่าตีหัวผมสิ
ไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ใกล้กันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับทุกคนผมว่าเรามีปัญหาแล้ว
เป็น ในคู่มือมันไม่ได้บอก
ไอตัวเหล็กค้ำราวชั้นสองมันต้องใช้น็อตซ้อนอันเดียวกันกับชั้นหนึ่งแกะสิครับรออะไร แกะแล้วก็ประกอบใหม่เรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยทำอีกด้านหนึ่งด้วยครับทุกคนโอ้โหแล้วดีนะที่เหล็กบีบเข้าไปเด็กยังเสียบเข้าไปได้มาถึงส่วนที่ยากที่สุดแล้วครับทุกๆท่าน
แล้วมันยากไง
อ่ะก็ทุกคนดูความสูงมันสิ
แล้วนี่ผมจะทำชั้นบนยังไงเนี่ย
อ่ะเราก็ใช้พลังกล้ามเนื้อแขนล้วนๆเลย
หมุนใส่น็อตกลางอากาศแบบนี้
หมุนไปหมุนมาก็ไม่เข้าสัก
เป็นสิบรอบวันแล้วก็ได้แล้วทุกคน
และดูหน้ามีความสุขแบบสุดๆมันเหนื่อยนะเนี่ยพอได้ด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งก็ง่ายแล้วครับขอเช็คของนิดนึงอารมณ์ตอนนี้คือแบบ
ฉันเหนื่อยมากนะ
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายเพื่อทำให้ราวของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วเอาจุกไปติดไว้ที่ปลายยอดโชว์ให้ดูแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยทุกคนแทนและในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะอันนี้ดูต้นแบบเทียบกับของผมที่ต่อมาตรงกันซะหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ต่อไปจะต่ออะไรต่อดีนะ